สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันตีเหยื่อปลอม ขนาด 7 ฟุตมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับสายตีไกลนะครับ อัดปลาชะโดนะครับ วันนี้มี 2 weight ให้เลือกด้วยกันนะครับ กับคันตีเหยื่อปลอม ขนาด 7 ฟุต spinning นะครับ มี 2 weight ให้เลือกนะครับ ก็คือ weight 8 17 แล้วก็ 10 20 นะครับ เป็นรุ่น Mega Cat รุ่น Buster X นะครับ Mega Cat Buster X นะครับ ขนาด 7 ฟุต spinning เท่านั้นนะครับ มีให้เลือก 2 weight 87 แล้วก็ 10 20 คันแข็งนะครับ สายยาวตีไกลนะครับ ถ้าต้องการทำระยะต้อง 7 ฟุตเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับคัน Mega Cat เป็นคัน X Cross เสริม ความเหนียวให้กับคันในช่วงนะครับ ตั้งแต่โคนคันนะครับ ท้ายคันนะครับ ตั้งแต่ช่วงท้ายคันนะครับ จนถึงช่วงต้นคันนะครับ ตรงนี้เป็นกาไฟเสริม X Cross เพิ่มความเหนียวให้กับคัน ด้ามโฟม EVA นะครับ ตัวนี้ด้ามโฟม EVA จับกระชับมือนะครับ คันค่อนข้างเรียวนะครับ คันค่อนข้างเรียวนะครับ foregrip นะครับ สวยงามนะครับ foregrip สวยงามนะครับ X Cross น่าจะเห็นลายอยู่นะครับ ตัวนี้สวยงามครับ ช่วงท้ายก็สวยนะครับ ช่วงต้นก็สวย จับกระชับมือครับ spinning กอสายนะครับ คันกาไฟนะครับ ไกด์สวยๆเลยครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ ไกด์ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ ขาเดี่ยวนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ Mega Cat Buster X Spinning 7 ฟุตนะครับ สวยงามครับ weight 87 แล้วก็ 10 20 นะครับ สายยาวตีไกลนะครับ ช่อนกระสูบชะโดกระพง ได้หมดครอบคลุมเทโพปลาขาวนะครับปลาแคะนะครับ ตีได้หมดเลยนะครับ ตีกระดี่ก็ได้ spoon ก็ได้ กบยางกบไม้นะครับ buzzbait spinnerbait นะฮะเหยื่อปลั๊กตีจิบใช้ได้หมดบนเรือก็ได้บนฝั่งก็ได้นะครับ 7 ฟุตตีไกลพื้นที่โล่งๆทำระยะได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ Mega Cat Buster X Spinning 7 ฟุตนะครับ2 weight นะครับ 87 กับ 10 20 นะครับฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับคันเบ็ดสายยาวนะครับทำระยะคันเหนียวเรียวและนะครับ ช่วยให้เราตีไกล Mega Cat Buster X นะครับ ฝากไว้ครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับ สวยงามครับ ก็ไกด์สวยๆเลยครับ รุ่นใหม่ดีไซน์สวยงามครับนะฮะปลายไกด์ที่ถอดสวยครับ โค้งบนนะฮะ ฝากพี่ๆครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ Buster X 7 ฟุต 2 เวท 87 กับ 10 20 นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมาครับ สวัสดีครับ